นิวคิม วันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย
เอามาเล่นของเล่นที่ถูกลืม
อ๋อมีอะไรมั่งอะลูก ไหนดูดิ
มี รถตำรวจรถขนดินแล้วก็รถดับเพลิง
โอ้โหเยอะจังเลยอะแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่จังอะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
รถก่อสร้าง
รถก่อสร้าง ไหนคือเพื่อนๆดูดิมันเป็นยังไงเล่นเป็นไง โอ้ ทำไมมันต่อกันได้ด้วยเหรอ เอาแล้วข้างหลังมันหลุดได้ไหม อ๋อเป็นงี้นี่เอง อ๋อมันหันหลังนะอ๋อมันถอดได้ แล้วมันเข็นได้ไหมเข็นมีลานไหม อ๋อแล้วของคิมนะของคิมเนี่ยของคิมน่ะเนี่ย ของคิมเล่นให้เพื่อนๆดูซิ คิม คิมเล่นให้เพื่อนๆดูซิลูกไปเดี๋ยวค่อยแกะนะโอ้โห เข็นให้เพื่อนๆดูซิมันเล่นได้ไหม ถอยหลังอ่ะถอยหลังอ่ะ ถอยหลังมาเลย ถอยหลังอ่ะงั้นก็ นิวก็แกะรอก็ได้แกะรอนะเดี๋ยวให้ เดี๋ยวพ่อจะดูนะไหนอ๋อไหนดูซิของคิมอ่ะของคิมมีลานไหมไหนลองเข็นไหมพ่อดูได้เข็นไหมพ่อดูทางเนี้ย เข็นมาได้ไหม อ๋อมันวิ่งได้อย่างนี้นี่เองเดี๋ยวพ่อจะไล่ไปนะ อ๋อ อ่ะแล้วคันนี้ เล่นยังไงเนี่ย คิม คันนี้เล่นยังไงให้เพื่อนดูเนี่ยคันนี้เล่นยังไงเข็นมาเลย เอามาเลย อ้าวไม่ดับอ่ะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรออ๋อมันไขลานได้เนาะ นี่ ปื๊ด ชอบไหมของเล่นอ่ะ ไหนมีอะไรอะแกะดูซิอ่ะอันนี้แกะตัวนี้ อันนี้แกะตัวนี้ แกะเพื่อนๆโอ้ โหคิมแกะออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย มีรถอะไรมั่งเนี่ย โอ้รถตำรวจรถพยาบาลรถโอ้โหเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิงเพียบเลยอ่ะ ของคิมอ่ะ คิมของคิมมีกี่คันนะลูก อ๋อจอดไว้จอดไว้เดี๋ยวจอดเรียงกันไว้เดี๋ยวจอดเรียงกันไว้ ของนิวล่ะไหนดูดิโอ้โหนิวเป็นรถก่อสร้างเหรอลูก เยอะมากเลย ไหนมีอะไรบ้างอะแกะออกมาดิอ่ะดึงออกมาเลย เรียงให้เพื่อนๆดูได้ว่ามันมีกี่คัน เดี๋ยวพ่อแกะนี้รอให้ โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย มีรถดับเพลิงรถขนดิน รถขนปูน ชอบไหมชอบไหมของเล่นอันนี้คือของเล่นที่ถูกลืมใช่ไหม อ๋อลืมนานยัง โอ้โหแล้วทำไมพ่อลืมอ่ะ ฮะพ่อไม่มีเวลาเหรอลูก หรือไง ฮะ
กันเลย
เอาเหรอ ไหนอันไหนเหมือนกันอันไหนวางคู่กันที่ลูกเหมือนกันอะวางคู่กันดิ อันไหนวะเหมือนกันวางใกล้ๆกันอะเหมือนกันนะวางใกล้ๆกันเลย อือหือ เยอะมากเลยอันนี้ของคิมดับเพลิง ของนี้ช่วยน้องช่วยน้อง ช่วยน้องช่วยน้องเรียง อือหือของเล่นที่ถูกลืมเลยนะเนี่ย อือหือชอบกันใหญ่
จริงจังจังเลย
ชอบไหม โอ้โหเยอะเลยเนี่ย
รถตำรวจอะ
แล้วตำรวจด้วยมาพี่นิวแกะให้เพื่อนๆดู ให้คิมด้วย คิมช่วยแกะคิมช่วยแกะ ไหนดูดิตำรวจมีโอ้ตำรวจมีเจ็ตสกีมีเฮลิคอปเตอร์
ค่ะ
ครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไหนอ่ะอ๋อนี่รถดับเพลิง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เนี่ยรถดับเพลิงเห็นไหม
ค่ะ
นี่รถดับเพลิง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ๋อล้อมันยางแตกล้อมันยางแตก ล้อมันยางแตกนะโหเรียงกันเยอะมากเลยให้ไปซื้อที่ไหนได้เนี่ยซื้อเซเว่นนะลูก ให้เพื่อนๆไปซื้อเซเว่นไหม สั่งมาเหรออ่ะสั่งที่ไหนลูก ฮะ สั่งที่เซเว่นเนาะโอเคโอเคไหนมาเรียงกันนิวคิมอ่ะคิมเรียง คิมเรียงอย่างนี้ยืนเงี้ยเดี๋ยวจะให้พี่นิวนับแล้วนะ ว่ามีกี่คันนะโอ้โหคันใหญ่มากเลยคันใหญ่นับเป็นหนึ่งไหมลูก อันเนี้ย นับเป็นหนึ่งไหม ไหนนับเลยครับนับกี่คัน หนึ่ง
2 3 4 5 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 4 35 36 37 38 39
40 คันเลยเหรอโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยชอบไหมวันนี้ ของเล่นวันนี้ชอบไหม เอา39อ่ะ40ก็40 40นี่ไงมี2คันเนี่ย40อันนี้เป็น2คันเห็นไหม40อ๋อนี่ถอดได้ ใช่ไหมลูก อันนี้เป็น40ไหมลองถอดออกมาที่ได้ไหม ถอดเพื่อนๆดูดิอุ้ยเป็น40ไปแค่นี้แหละบ๊ายบายตั้งใจเรียนนะลูกนะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วบ๊ายบายเลย บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย